สวัสดีครับ ผมนาย Woradanai Bhrammanachote รหัสนักศึกษา 660210357 วันนี้จะมาสอนวิชายิมนาสติกในกระบวนท่าหกกบครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมก็ทักษะในวันนี้ที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะเป็นท่าหกกบนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปฏิบัติกันเลยครับ ก็ขั้นตอนที่1นะครับ เริ่มจากการที่อ้าขานะครับกางขาสองข้างให้ขนานกับหัวไหล่นะครับ แล้วก็เราจะทำการ นั่งยองๆลงไปนะครับ แล้วก็ เอาฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ วางลงไปที่พื้นให้ขนานกับหัวไหล่สองข้างนะครับ แล้วก็ใช้ข้อศอกนะครับในการดัน ช่วงข้อพับของขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ทำการยกตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็เกร็งค้างไว้ตามเวลาที่กำหนดครับ ครับผมก็สำหรับทักษะการ ทำท่าหกกบนะครับ ก็จะใช้กล้ามเนื้อช่วง แขนในการที่จะรับน้ำหนักทั้งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการไปยืดกันก่อนนะครับ
จังเอ็กลองบีบหน่อยแด้
By เซไกณรังสิต อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
ครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และยังไม่เคยทำนะครับ ก็ให้เริ่มต้นจากการที่ ให้ นั่งยองๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แบมือทั้งสองข้างออกมานะครับ แล้วก็วางไว้ใน ช่วงหัวไหล่นะครับ แล้วก็เอาข้อศอกสองข้างในการดันข้อพับของขาทั้งสองข้างออกมานะครับ แล้วก็ฝึกในการที่จะทิ้งน้ำหนักลงมาที่ข้อมือนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับ แล้วก็ฝึกเกร็งไว้ครับ ถ้าสมมติร่วงลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พักแล้วก็ฝึกใหม่เรื่อยๆครับ หาจุดศูนย์กลางของตัวเองให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักทิ้งน้ำหนักลงมา แล้วก็กระจายไปที่ฝ่ามือของเรานะครับ ครับผมก็ในข้อควรระวังและก็ข้อห้ามในการปฏิบัตินะครับ จะอยู่ในขั้นตอนของการยกลำตัวนะครับ การยกลำตัวก็คือเราจะทิ้งน้ำหนักทั้งลำตัวนะครับ ไปที่แขนสองข้างแล้วก็ที่ฝ่ามือของเรานะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักนะครับ กระจายไปที่ฝ่ามือของเรา แล้วก็กระจายไปที่พื้นนะครับ และอีกหนึ่งข้อสำคัญนะครับ จุดสัมผัสกับพื้นก็คือจะมีแค่ฝ่ามือสองข้างของเรานะครับ โดยที่จะยกเท้าแล้วก็ศีรษะขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ